Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนเนาะรีวิวนะคะความรู้ที่เราเรียนตั้งแต่ ครึ่งเทอมที่ผ่านมานะคะว่าเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง ภาษาอังกฤษมีความสำคัญกับชีวิตของเรามากเนาะใครที่มีความสามารถอะไร แล้วถ้ามีบวกกับทักษะในภาษาอังกฤษ เขาก็จะมีเหมือนกับมีโอกาสนะคะมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่านะคะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนาะที่ทุกคนยอมรับภาษาอังกฤษมากนะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเรียนเนาะลูกเนาะแล้วเราก็ได้ศึกษานะคะวันนี้อยากให้ตั้งใจทบทวนด้วยกันนะคะใครที่ทบทวนก็จะสามารถทำ ข้อสอบในสัปดาห์หน้าได้ซึ่งจะเป็นข้อสอบออนไลน์แล้วครูก็ขอบอกไว้ก่อนว่าข้อสอบออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะคอร์รัปชันได้ทุจริตได้ง่ายมากนะคะทีนี้ครูเชื่อนะคะครูเชื่อในตัวนักเรียนของครูว่าจะมีบางคนในนี้นะคะที่ที่ทำด้วยตัวเองเนาะ do your best นะคะแล้วจะเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากที่สุดเลยใครที่ทำด้วยตนเองนะคะอาทิตย์หน้ามาบอกครูได้นะแล้วครูจะภูมิใจมากๆเลยนะคะในการ ในการทำของเราเนาะในการที่เราตั้งใจสอบเองนะคะทีนี้ถ้าจำข้อสอบได้เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะลูกนะอ่ะเราจะมาเริ่มด้วยกันนะคะถ้าพร้อมแล้วทีนี้วันนี้มีภารกิจอยู่สองอย่างนะคะในการเช็คชื่อของเรานะคะภารกิจอย่างแรกนะคะที่เราจะทำนะคะคืออะไรเดี๋ยวครูจะไปบอกเนาะมีสองอย่างด้วยกันที่เราต้องทำลงไปในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อเช็คชื่อกันมาเรียนในวันนี้นะคะให้บอกเพื่อนด้วยเนาะให้เขามาดูวิดีโอแล้วก็มาส่งงานนะคะภายในวันนี้เนาะส่งภายในวันนี้เท่านั้นนะคะเวลาสิบหกนาฬิกานะคะครูจะมาตรวจว่าใครส่งแล้วบ้างใครส่งบ้างใครไม่ส่งก็คือ ไม่มาเรียนนะลูกเนาะ <coughs> อ่ะ เรามาดูด้วยกันนะคะเดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้นะคะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะเรื่องแรกที่เราเรียนด้วยกันเนาะ Review เอ็ม วัน English นะคะ เรื่องแรกที่เราเรียนด้วยกันนะคะจะเป็นเรื่องของ verb to be นะคะทีนี้โครงสร้างของประโยคง่ายๆในภาษาอังกฤษเนาะ present simple tense ง่ายๆนะคะแล้วก็จะประกอบด้วย subject เนาะ subject ก็คือประธานเป็นพระเอกหรือนางเอกในประโยคนะคะเเราบวกด้วย verb to be เนาะเมื่อมี verb to be นะคะเมื่อเป็นประโยคที่ใช้ verb to be แล้วบวกด้วย complement complement คือสิ่งที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์หรือบางทีอาจจะเป็นกรรมนะคะอ่ะมาดู Uh, verb to be นะคะ verb to be แปลว่าอะไรนะคะ verb to be แปลว่าเป็นก็ได้แปลว่าอยู่ก็ได้หรือแปลว่าคือก็ได้นะคะซึ่ง uh, verb to be เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะทั้งๆที่ในภาษาไทยเราจะพูดเราเราจะพูดแค่คำเดียวนี่แหละเนาะอย่างครูเฮเลนครูเฮเลนสวยก็จะเป็น teacher Helen is beautiful นะคะถ้าเป็น พวกเราสวยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนละ มันก็จะไม่ใช่ is ละ เมื่อกี้ Teacher Helen is เนาะ ถ้าเป็นพวกเราก็จะเป็น we are นะ ก็จะเปลี่ยนจาก is is ตัวนี้นะคะ กลายเป็น are เนาะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันมีกฎของการเปลี่ยนสิ่งนี้นะคะ เราจึงต้องมาเรียนรู้ด้วยกันเนาะ ทีนี้มาดูว่า สาม ตัวเนี้ยความหมายเหมือนกันเนาะ is am are นะ ความหมายเหมือนกันแต่ใช้ต่างกัน เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ am เนาะ am เนี่ยเป็นตัวที่รักเดียวใจเดียวมากนะคะ มันใช้ชีวิตอยู่กับ I เท่านั้นเลย จำแบบนี้นะลูกเนาะ I am a student ฉันเป็นนักเรียนนะคะ ต่อไป is is เนี่ยถ้าเด็กๆสังเกตนะ มันจะใช้กับ subject นะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ลักษณะที่คล้ายๆกันของ he she และ it คืออะไร คำตอบก็คือมันเป็นสิ่งที่เป็นเป็นพวกที่มีคนเดียวนะคะ หรือว่ามีชิ้นเดียวมีอันเดียวเนาะ สิ่งเหล่านี้เราก็จะใช้ is นะคะ ที่มีอันเดียวเนาะ เช่น he is a nurse นะคะ ก็คือเขาเป็นบุรุษพยาบาลนะคะ she is a nurse เขาเป็นนางเป็นพยาบาลอย่างนี้นะคะ it is ไม่เอา a nurse แล้วเนาะ a pen นะคะ ก็คืออันเนี้ยมันคือปากกานะคะ it is a pen ใช้ใช้ is เนาะ แต่ถ้ามันมีสองแท่งปุ๊บนะลูก มันมีสองแท่งปุ๊บ เราจะไม่ใช้ is แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็น they เนาะ มันจะกลายเป็นพวกมันนะคะ หรือว่าพวกเขาเนาะ จะอยู่ในข้อนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน they เนาะ มี they มี we แล้วก็มี you เนาะ มี you เนี่ยมันเป็นได้ทั้งเธอและเป็นได้ทั้งพวกเธอนะคะลูก you เนาะ แล้วก็ we we เป็นพวกเราเนาะ มีสองคนขึ้นไป แล้วก็ they คือพวก พวกเขาเนาะ หรือว่าพวกมันก็ได้นะคะ ที่มันมีสิ่งที่ประธานที่มันมีกันหลายคนเนี่ยนะลูกที่มันมีกันสองคนขึ้นไป สังเกตมันก็จะใช้ verb to be ตัวที่มันยาวกว่าคนอื่นหน่อยเนาะ ตัวที่มันแบบว่าใหญ่กว่าคนอื่นหน่อยเนาะ ก็จะมีสามตัว A R E อ่านว่า are นะคะ You are good friends ก็คือพวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีเนาะเขาก็จะเติม s ด้วย เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนนะ มันเขาเป็นเพื่อนหลายคน เพราะว่าเพราะว่าเขาอะมีกันหลายคนเนาะะก็ต้องเติม s ให้กับพวกเขานะ we ก็เหมือนกันพวกเราเนาะ we are good students พวกเราเป็นนักเรียนที่ดี พวกเรามีกันหลายคน อ่า เป็น เป็นเพื่อนที่ดีเนาะ friends ก็ต้องเป็น s นะคะ เติม s เนาะ อันนี้เป็น verb to be ทีนี้ verb to be เนี่ย มีวิธีการเปลี่ยนนะคะ จากประโยคที่เป็น affirmative affirmative คือประโยคบอกเล่าปกติเนาะ ก็คือ I am นะคะ ถ้าเป็น you ก็เป็น are นะ he ก็เป็น is he is she is นะคะ เป็นประโยคที่บอกเล่าเนาะ he is ugly นะคะ เขาน่าเกลียดมากเลยแก อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไป อ่ะมาดูถ้าเปลี่ยนรูปแบบประโยคจาก affirmative เนาะจากประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธนะลูกนะ เราจะแค่เติม not เข้าไปข้างหลังนะคะ เติม not เข้าไปหลัง verb to be เนาะ ข้อแรกเลยนะคะ verb to be ข้อนี้คืออะไรคะ verb to be ข้อนี้คือ am นะคะอ่ามีคนตอบถูกนะ มี am นะคะ ทีนี้ก็เติม not ข้างหลัง am นี่เลย I am not ฉันไม่สวยนะคะ I am not beautiful นะคะ You are not แค่เติม not เข้าไปนะ ในข้อสอบมีนะลูกนะ และถ้าเป็น interrogative interrogative นะคะ ก็คือการทำให้เป็นประโยคคำถามนะคะ อันนี้ก็จะง่ายคือการยกเอา verb to be เนี่ยมาไว้ข้างหน้าประโยคเลย แต่อย่าลืมเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เมื่ออยู่ขึ้นต้นประโยคปุ๊บต้องเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ เช่น am นะคะ am ดูในข้อนี้ am ตัวพิมพ์เล็ก a a เล็กนะลูกนะ am นี้ก็ a เล็ก แต่ถ้า am เนี้ยอยู่หน้าประโยคจะเป็น A ใหญ่นะลูกนะ Am I beautiful ฉันสวยไหมเธอ อะไรอย่างนี้นะ Are you a student เธอเป็นนักเรียนหรือเปล่า Are you a student อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเนาะ ทีนี้งานแรกอยู่ตรงนี้นะคะ งานแรกคือให้เด็กๆเขียนอ่า verb to be นะคะ verb to be ซึ่ง verb to be เนี่ยครูใบ้ให้ว่ามีอยู่ สาม ตัว ให้บอกครูมาว่า verb to be มี สาม ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้าง แค่นี้เองนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะ verb to be มี สาม ตัวได้แก่อะไรบ้าง เขียนลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ครูพร้อมชื่อเลขที่เนาะในคอมเมนต์นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูวิธีการใช้นะคะ verb to be นะคะ ยกตัวอย่างข้อแรกประวิทย์เนาะ ประวิทย์ลูกคิดว่าเขาใช้ verb to be อันไหนลูก is am หรือ are นี่ ประวิทย์มีคนเดียวนะคะ ประวิทย์ก็จะกลายเป็นประวิทย์ is เนาะ ประวิทย์ is late ก็คือประวิทย์มาสายนั่นเองนะคะ ต่อไป how old dot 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 your boyfriend แฟนของเธออายุเท่าไหร่นะ แฟนเราไม่ได้มีหลายคนใช่ไหม ถ้ามีหลายคนเนี่ยตรงนี้จะถูกเติม s นะ แฟนเราไม่ได้มีหลายคนมีคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นประธานของประโยคนี้คือแฟนของเธอนะ แฟนของเธอ ทีนี้แฟนของเธอนะคะเเขามีอยู่คนเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ am ก็ไม่ได้ am ใช้กับ I เนาะ ใช้ are ก็ไม่ได้ are ใช้กับหลายคนก็ต้องใช้ is เหมือนกันนะลูกนะ ต่อไป where where แปลว่าที่ไหนเนาะ เป็นประโยคคำถามนะคะ where dot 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 the White House นะคะ ทำเนียบขาวเนาะ เป็นที่ที่ทำงานของรัฐบาล อ่า อย่างเช่นอเมริกาอย่างนี้เนาะ where แล้วก็เราก็ต้องใส่ a White House มีอยู่หลังเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ is เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อนี้มีคนชอบงง my brother and I อันนี้คือประธานเลยนะ my brother ก็คือพี่ชายของฉัน and I และฉันเนาะ และฉันแสดงว่าพี่ชายกับฉันมีกันสองคนนะลูกนะ ไม่ได้มีคนเดียวนะ ถ้าเราดูตรงนี้อ่ะมันจะเป็น I เนาะเราบางคนเผลอใส่ am เลยไม่ถูกนะลูกนะ มันจะเป็นพี่ชายของฉันกับฉันเราก็มีกันสองคนก็จะกลายเป็นพวกเราหรือว่า we เนาะ we ใช้อะไรคะลูก we ใช้ verb to be ตัวไหน we ใช้ are นะคะ My brother and I are in the police station now นะคะ ฉันกับพี่ชายกำลังอยู่สถานีตำรวจตอนนี้เนาะ ต่อไป it dot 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 summer นะคะ มันเป็นฤดูร้อน but it dot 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 hot แต่มันร้อน อ่ะ เราจะพูดว่ามันเป็นฤดูร้อนแต่มันร้อนหรอ มันดูไม่สมเหตุสมผลนะลูก แสดงว่าเขาตั้งใจจะไม่พูดแบบนั้นอ่ะทีนี้มาดูก่อนว่า ถ้าเป็นฤดูร้อนนะ ตอนเนี้ยเป็นฤดูร้อนเราจะพูดว่าอะไร it ต้องใช้ verb to be ตัวไหนลูก ใช้ is นะคะ summer นะ but but แปลว่าแต่ แสดงว่าต้องเป็นประโยคขัดแย้ง ตรงเนี้ยก็เป็น it เนาะ จะเป็น it ตัวนี้จะใช้ is ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องเป็นประโยคที่ขัดแย้ง อันนี้คือแต่นะ แต่นะ ก็ต้องเป็น is not หรือว่า isn't นั่นเองนะคะ อันนี้ต้องวิเคราะห์หน่อยเนาะ ใครที่ทำข้อนี้ได้คือวิเคราะห์ได้นะ ต่อไปข้อสุดท้าย what size นะ size ไหนนะคะ dot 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 your socks นะคะ your socks socks คือถุงเท้านั่นเองเนาะพวกเราถุงเท้าจะมีเป็นคู่เวลาเขาเขียนเขาก็เลยจะต้องเขียนเป็นเติมตัว s นะคะ ซึ่งจะนับเป็นพหูพจน์เนาะ นับเป็นคำนามที่เป็นเป็นมีพรรคมีพวกคำนามที่มีเยอะอะไรอย่างนี้นะ คล้ายๆกับ we they are อ่ะขอโทษนะคะ we they อืมหรือว่า you เนาะ ทีนี้อ่า verb to be ที่มันถูกใช้ก็จะกลายเป็นตัวคำว่า are นั่นเองนะคะ What size are your socks ถุงเท้าเธอขนาดเท่าไหร่หรอ อย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปเรามาดู อันนี้เป็นการเติมคำเด็กๆจะต้องเติมได้นะลูก อันนี้เป็นบทสนทนาเนาะ A บอกว่า Hi I dot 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 เท่ง ฉันเท่ง อย่างนี้นะ dot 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 you no เธอ อ่ะ เดาเนาะเขาก็น่าจะกำลังสนทนากันว่า สวัสดี เราชื่อเท่งนะ เราคือเท่งนะคำว่าคือนะคะ เมื่อเป็น I ตัวนี้แน่นอน I ใช้อะไรตัวเดียวคะ ใช้ am นะ ฉันคือเราคือเท่งนะ เราเท่งเองนะ ต่อไป dot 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 you โหน่ง เธออะคือโหน่งใช่ไหมอ่า เองอะคือโหน่งใช่ไหม ทีนี้ you นะคะโหน่งเนี่ย you ตัวเนี้ยจะเป็นประธานของประโยคนะลูกนะ เป็นประธานของประโยค ทีนี้ประธานของประโยคนะคะ you จะไม่ใช่ is ไม่ใช่ am นะคะ you ใช้ are นะเนาะแต่ขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะลูกนะ ต่อไป Hi I am Teng Are you หน่งหน่งก็เลยตอบว่า yes my name อ่าง่ายๆ my name is เนาะเราท่องบ่อยๆเนาะ my name is my name นะคะ is หน่งต่อไป dot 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 you a teacher นะคะ แปลว่า เธอเป็นคุณครูหรือเปล่าเท่ง อย่างนี้นะคะ ทีนี้ you ตัวเนี้ยมันก็จะต้องใช้ are เนาะขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปเท่งเนี่ยก็เลยตอบว่า no ฉันไม่ได้เป็นครูเนาะเท่งไม่ได้เป็นครู เขาก็ต้องตอบว่า no I'm I'm I am not นะคะ มาจากตัวนี้อ่ะอันนี้ครูขอโทษนะ อันนี้มันต้องเป็นตัวอันนี้นะลูก มันต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กนะ อยู่ในประโยคนะคะ อ่ะ ต่อไป เรามาดูต่อเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของ school subjects นะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของวิชาเรียนในโรงเรียน อันนี้เด็กๆจะต้องเติมเองนะลูกเนาะ My name is อ่ะอย่างครู ครูใส่ข้อมูลตัวเองนะคะ Helen My favorite school subjects are นะ เมื่อบอกแบบนี้แสดงว่าต้องการให้เราบอกวิชาที่เราชอบเยอะกว่าหนึ่งวิชานะ ก็จะเป็นสองวิชาเนาะ ในนี้ก็จะมีให้เลือกอ่าให้เติมสองจุด ก็คือจุดแรกก็คือจุดนี้ครูตอบว่า math นะคะ and English ครูชอบ math and English นะคะ ต่อไป I'm good at ครูเก่งวิชา ครูจะบอกว่าครูเก่ง math ก็ได้ English ก็ได้นะ แต่ว่าครูจะบอกว่าครูเก่ง history ได้นะคะ อันนี้เติมได้อิสระมากนะ ต่อไปข้อสุดท้าย I'm not good at ฉันไม่เก่งเนาะ ฉันอ่อนนะคะ ในวิชา art เนาะ ครูก็เติม art เข้าไปนะคะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อต่อไปเป็น noun and verbs นะลูกนะ อ่ะคำสั่งก็คือ choose A choose A if the underlined word is a verb and choose B if the underlined word is a noun ก็คือถ้าคำที่ขีดเส้นใต้เป็น verb ให้เราเลือก A แต่ถ้าเป็น noun ให้เลือก B นะคะ ข้อแรก computer I like your computer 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 ไม่ใช่ verb นะ เราไม่ได้เราไม่ได้แสดงอาการคอมพิวเตอร์ใดๆนะคอมพิวเตอร์มันเป็นชื่อของสิ่งของนะคะ เป็น noun เนาะเป็น noun เป็นข้อนี้นะลูก เราก็ต้องเลยก็ต้องเลือก B นะคะ ต่อไป we live in a small town เราเราอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆนะคะ live ตัวนี้คือการอาศัยอยู่เนาะ คือ verb นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบ A นะลูกเนาะ A ตามเงื่อนไขนี้นะคะ They play handball handball เป็นชื่อของกีฬาชนิดหนึ่งเนาะ ก็จะต้องเป็นชื่อเนาะ noun เท่ากับ name เนาะอ่ะก็เลยต้องเป็น B นะคะ His friend has a pet ก็คือเพื่อนของเขามีสัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยงคำว่าสัตว์เลี้ยงเป็นชื่อนะคะ เป็นเป็นชื่อของสัตว์รูปแบบหนึ่งชนิดหนึ่งเนาะ ชื่อนะคะก็คือ name name เท่ากับ noun noun เท่ากับ name ตอบข้อ B นะคะ และสุดท้าย I go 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 คือการไปใช่ไหม go I go to bed ฉันเข้านอนเนาะ go ตัวนี้มันก็จะเป็น verb verb ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น A นะน้องนะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นการเติมตาราง คิดว่าเด็กๆสามารถทำได้อยู่นะ subject pronoun and object pronoun นะคะ ในข้อสอบเด็กๆก็จะได้เติมเองนะคะว่า I นะคะ จะต้องคู่กับอะไร คำตอบก็คือต้องคู่กับ me นะลูกนะ เมื่อเป็น I I love you and you love me เนาะ เมื่อมันอยู่หน้าประโยคเป็น I มันอยู่กลางประโยคหรือหลังประโยคเป็น me เนาะ ต่อไปมันเป็นกรรมเนาะ มันก็จะเป็น me ต่อไปเมื่อมันอยู่หน้าประโยคเป็นประธานเป็น you นะคะ แต่ว่า you ไม่ค่อยเปลี่ยนเนาะ you ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็แค่เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะ ต่อไป us เมื่อ us เป็นกรรมแสดงว่าประธานของมันคือ we นะลูกนะ เมื่อ they they เป็นเป็นประธานเป็น subject นะ uh, object ของมันเนาะ กรรมของมันก็จะเป็นแบบฉันชอบพวกเขาอย่างเงี้ย I like ก็ต้องเป็น them นะ จาก they ก็ต้องเปลี่ยนเป็น them ต่อไป him อ่า เมื่อ him เนี่ย เช่น I I I saw him ฉันเห็นเขานะเมื่อกี้ I saw him แต่ว่าถ้าเป็นตอนที่เขาเห็นฉันก็คือ he saw me เนาะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น he นะคะ ต่อไป she she เนี่ย เมื่อมันเป็นกรรมก็จะกลายเป็นคำว่า her ต่อไป it it ไม่เปลี่ยนนะ it กับ you ไม่เปลี่ยน ทีนี้มาดู Lisa นะคะ Lisa เนี่ย ถ้า ถ้า Lisa เนี่ยเปลี่ยนเป็น pronoun เฉยๆนะ pronoun ที่เป็น subject เนี่ยนะ Lisa จะเป็น she ใช่ไหม แต่ถ้า Lisa เป็นคนที่ถูกกระทำ Lisa จะกลายเป็น her นะ เช่น เอ่อ I like her ฉันชอบนางอย่างนี้นะลูกนะ ก็จะกลายเป็น her Daniel ก็จะไม่กลายเป็น he นะ แต่จะเป็น him นะลูกนะ และสุดท้าย Nanny and Frank จะเป็นไม่ใช่พวกเรานะ เพราะว่าเราไม่ได้ชื่อ Nanny และ Frank ในนี้เนาะ เขาเป็นคนอื่น เขาก็ต้องเป็นพวกเขา ก็ต้องเป็นเอ่อ they ใช่ไหม แต่ถ้า they อ่ะมาดู they ช่อง they ช่องที่สี่นะ they เมื่อมันเป็น object ก็จะกลายเป็น them อ่าคำตอบก็คือ them นะคะ ข้อนี้ ทีนี้มาดู ถ้าเรามาดูในข้อสอบนะคะ ก็จะเป็นอ่า dot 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 is my friend ข้อไหนที่น่าจะเป็นประธานของประโยคได้บ้างลูก he เป็นได้ไหม he เป็นประธานไหมอ่า he ดูในช่องนี้ อันนี้คือประธานนะคำที่เป็นประธานได้อยู่ช่องนี้นะ he อยู่ในนี้ไหม ถูกต้อง he อยู่ในนี้นะจ๊ะ he อยู่ในนี้ แต่ him นะคะ him มันจะอยู่ในอีกช่องหนึ่งเมื่อกี้เนาะ ก็ him มันจะเป็นกรรม มันไม่ใช่ประธาน มันอยู่หน้าประโยคไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเป็น he เนาะ he is my friend นะคะ I I ไม่ได้ เพราะว่า I ใช้ is ไม่ได้นะ me ไม่ได้ เพราะ me ใช้ is ไม่ได้ และ me ก็อยู่หน้าประโยคไม่ได้ด้วยนะ me ใช้ is ไม่ได้ด้วย และอยู่หน้าประโยคไม่ได้ด้วยนะคะ เป็นประธานไม่ได้ต้องเป็นกรรมเนาะ ต่อไปข้อสอง they are my students I love dot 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 อ่า พวกเขาเป็นนักเรียนของฉัน ฉันรักใคร ฉันก็ต้องรักพวกเขาใช่ไหม แต่ไม่ใช่พวกเขาที่เป็น they และแน่นอน ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า them นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปเรามาดู country and nationality นะคะ ทีนี้อ่า งานชิ้นที่สองนะ เมื่อกี้ชิ้นแรกให้บอก verb to be ว่ามีอยู่ สาม ตัวด้วยกันเนาะว่ามีตัวอะไรบ้าง อันนี้อันนั้นคืองานแรก งานชิ้นที่สองนะคะ ให้เขียนตารางนี้มาให้ครูเลือกเขียนสัญชาติเนาะ เลือกเขียน country กับ nationality ที่ตัวเองชอบมา ห้า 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 คู่นะคะ เช่น อ่ะ ครูชอบ Thailand ครูก็เขียนช่อง Thailand ไทย แล้วก็ไทยเนาะ ต่อไปครูชอบ England ครูก็เขียน England English อังกฤษนะคะ เป็น เป็นสองแล้วนะ ต่อไปครูชอบ Italy Italy Italian อิตาลี อ่ะ ครูก็เขียนอย่างนี้นะ Malaysia Malaysian Malaysia ครูเลือกสี่แล้วนะ ต่อไปอันสุดท้าย America American America นะคะ ครูก็เลือก ห้า อัน เขียนลงไปในสมุดมีแค่นี้แหละ งานที่ต้องส่งวันนี้เพื่อเช็คชื่อนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่อง nationality ทีนี้เรามาดูด้วยกันดูข้างล่างก่อนนะคะ They are from เวลาที่เห็นประโยคแบบนี้หรือได้ยินคนพูดแบบนี้ they are from คำว่า from นะคะ คือมาจากเนาะ มันก็ต้องเป็นชื่อของประเทศของเขาเนาะ แต่ว่าถ้าบอกว่า they are เฉยๆ แปลว่าพวกเขาเป็นเนาะ พวกเขาเป็นก็ต้องพูดถึงสัญชาติหรือว่า nationality ของเขาเติมตรงนี้นะคะ ข้างล่างเหมือนกัน from ก็ต้องเป็นชื่อประเทศ แต่ถ้าเขาบอกว่า speak คือพูดเนาะ เราต้องเติมชื่อของภาษาเขา ซึ่งมักจะเป็นชื่อเดียวกับ nationality นะ เช่น อ่า they are they are from Thailand เขามาจากประเทศไทย they are Thai พวกเขาเป็นคนชาติไทยนะ They are from Thailand เหมือนกัน they they speak เนาะ ก็คือพวกเขาพูด they speak Thai นะ ไทย ภาษาไทยเนี่ย เราจะเรียกว่าไทยเฉยๆนะลูก อ่ะ มาดูนะ อันนี้ก็เหมือนกันรูปแบบประโยค they are from อ่ะ ใส่ชื่อประเทศ แล้วก็ they are Canadian Canadian เป็นชื่อสัญชาติ เป็นชื่อ nationality นะคะ ทีนี้ชื่อ country ของ Canadian ก็ต้องเป็น Canada นะคะ Canada นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น country นะคะ ต่อไป they are they are อันนี้ก็ต้องเป็น nationality นะคะ they are from country นะคะ เติมเติมชื่อ country they speak ก็เป็นชื่อของ language ซึ่งมักจะเป็นชื่อเดียวกับ nationality นั่นแหละเนาะ เหมือนไทยเนาะ สัญชาติไทยก็คำว่าใช้คำว่า Thai ภาษาไทยก็ใช้คำว่า Thai คนชาติ คนเชื้อจีนก็จะเรียก Chinese ภาษาจีนก็คือ Chinese เหมือนกันเนาะ ทีนี้มาดู sports นะคะ เรื่องสุดท้ายเนาะ sports เราก็จดเรื่อง sport ไปเยอะเนาะลูกเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดู อันนี้นะคะเป็นบทสนทนาบอกว่า what is her favorite sport เราดูเรื่องของ favorite sport ดูสิ่งที่นางทำนะ คือการ gymnastic ทีนี้มาดูข้อแรก She doesn't like gymnastics นางไม่ชอบนะ doesn't แปลว่าไม่นะคะ ไม่ชอบนะ ลูกคิดว่าเขาไม่ชอบหรือเปล่า She likes volleyball นางชอบ volleyball หรือเปล่า ดูนางเล่นนะ Her favorite sport is gymnastics อ่าวิกีฬาที่นางชอบคือ gymnastics และสุดท้าย her favorite sport is volleyball ลูกคิดว่าข้อไหนถูกที่สุด มีคำว่า gymnastic อ่ามีสองข้อ gymnastic แต่ข้อนี้บอกว่าไม่ ข้อนี้บอกว่าโปรดปรานนะจ๊ะ gymnastic ข้อที่ถูกต้องก็คือ C เนาะและสุดท้ายนะคะ what is not what isn't he good at ก็คือเขาอะไม่เก่งอะไรหรือว่าเขาอ่อนอะไรดูนะ เขาจะจมน้ำอยู่แล้วนะคะ A บอกว่า he is good he is not good at tennis เขาไม่เก่งเทนนิสหรือเปล่ารูปนี้ที่รูปนี้บอก ต่อไป B บอกว่า he likes tennis คือเขาชอบเทนนิส ข้อ C บอกว่า he likes swimming เขาชอบว่ายน้ำ ว้าว โอ้ยว่ายแล้วสนุกนะ จมด้วย ข้อ D นะคะ he is not a he is not good at swimming ก็คือเขาไม่เก่งว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เขาก็เลยจะจมข้อ D นั่นเองนะคะ อ่ะ มีแค่นี้ You can do it. Cheers to the proud students. ครูขอเป็นกำลังใจให้นะลูกในการทำข้อสอบให้สำเร็จนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมีเพียงเท่านี้ให้เด็กๆทำงานมาส่งครูนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันแค่ สอง ข้อเนาะ ข้อแรกคือให้เขียน verb to be นะคะ ที่มีอยู่ สาม ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้าง เขียนมาให้ครูหน่อยนะ verb to be มีอยู่แค่ สาม ตัว อันนี้คือข้อแรก ข้อที่ สอง ให้เขียนตาราง country and nationality นะคะ เลือก country กับ nationality คู่ที่ตัวเองชอบนะคะ เลือกมา ห้า คู่นะคะ เช่น อเมริกา American อเมริกา นะคะ เหมือนสไลด์เมื่อกี้ที่ครูได้บอกเนาะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะข้อหมายถึงข้อ สอง ใหญ่นะลูกรวมๆแล้วงานที่ครูสั่งวันนี้มีอยู่แค่ สอง ข้อใหญ่ด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อนะ ไม่เกิน สี่โมงเย็นวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ มีอะไรไม่เข้าใจทักแชทหาครูได้ค่ะ สวัสดีค่ะ